8 แนวคิดสร้างตัวให้รวยก่อนอายุ 40 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง The Money Trick ถ้าเราอยากรวยก่อนอายุ 40 ปี เราต้องทำอะไรบ้างนั้น เรามาดูกันเลยครับ 1. หาเงินเลี้ยงตัวเองให้ได้ เชื่อว่ามีเพื่อนๆหลายคนที่วันนี้ยังคงแบมือขอเงินพ่อแม่ใช้อยู่ ดังนั้นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดของคนที่อยากจะรวยก่อนอายุ 40 ปีก็คือ คนที่สามารถหาทางสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ก่อนที่จะอายุ 40 นั่นเองครับ โดยอาจจะเป็นเงินที่ได้จากการทำงานประจำก็ได้ หรือจะเป็นเงินที่ได้จากการทำอาชีพเสริมก็ได้เช่นกัน เงินไม่ได้ลอยมาให้เราเฉยๆ เพราะฉะนั้นอย่าอยู่เฉยๆ และรอให้เงินลอยมาหา หากอยากได้เงินก็ให้จินตนาการถึงเงินและลงมือหาเงินด้วยตนเอง ซึ่งการหารายได้ให้กับตนเองนั้นสามารถเริ่มได้ตั้งแต่วัยเด็กกันเลยทีเดียว โดยอาจจะเริ่มจากการออมเงินจากค่าขนมอย่างน้อยวันละ 5-10 บาททุกวัน ก็จะทำให้มีเงินออมแล้วล่ะครับ แถมยังเป็นการปลูกฝังนิสัยการออมให้กับเด็กได้อีกด้วย ส่วนใครที่อยู่ในวัยที่สามารถทำงานได้บ้างแล้ว ก็อาจจะรับอาชีพเสริมมาทำอย่างการขายของหารายได้ผ่านอินเทอร์เน็ต หรือจะเป็นเพียงอาชีพเสริมอื่นๆอีกมากมาย แค่มีความตั้งใจและขยันทำงานจริงๆ รับรองว่าเพื่อนๆจะรวยกว่าอายุ 40 แน่นอนครับ 2. ไม่สร้างหนี้สิน ข้อนี้สำคัญมากที่สุด เพราะหนี้สินบ่งบอกได้ว่าวินัยทางการเงินและการยับยั้งชั่งใจของเราอาจจะไม่ดีพอ หนี้สินที่มีมาก่อนอาจจะไม่นับก็ได้ แต่อย่าเพิ่งสร้างหนี้สินใหม่ก็พอ เพราะการมีหนี้สินนอกจากจะทำให้เราเก็บเงินออมได้ยากแล้ว ยังทำให้เราต้องเคร่งเครียดอยู่ตลอดเวลา และยังอาจจะนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งกับคนใกล้ชิด เนื่องจากความไม่ลงตัวกันในเรื่องของการเงินอีกด้วย ดังนั้นพยายามอย่าเป็นหนี้จะดีกว่าครับ 3. เงินอะไรที่สมควรเก็บก็ต้องเก็บให้ได้ ไม่ใช่ว่านำเงินออกมาใช้จนหมด เพราะบางครั้งเราอาจเอาแต่คิดว่าเงินในส่วนนั้นเดี๋ยวมันก็หาใหม่ได้ แต่เชื่อเถอะว่าน้อยคนจริงๆที่จะนำเงินส่วนนั้นมาคืน ดังนั้นเงินอะไรที่ต้องเก็บก็อย่าได้ไปยุ่งกับมันเลย ยกเว้นแต่ว่ามันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วจริงๆ จึงนำออกมาใช้ แต่เมื่อนำมันออกมาแล้วก็อย่าลืมคืนมันกลับไปด้วยนะครับ หรือถ้ากลัวว่าจะบังคับใจตัวเองไม่ได้ ก็เอาแบบนี้สิครับ คิดซะว่าเรากำลังกู้ยืมเงินตัวเองอยู่ พร้อมทั้งคิดดอกเบี้ยเสร็จสรรพ เมื่อถึงกำหนดคืนก็ให้คืนเข้าไว้ทั้งต้นและดอก ซึ่งวิธีนี้นอกจากจะไม่ทำให้เงินออมหายไปอย่างสูญเปล่าแล้ว ยังมีเงินออมเพิ่มขึ้นมาจากดอกเบี้ยอีกด้วย 4. เลียนแบบคนรวยในด้านการสร้างเงิน หากไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหน ลองสังเกตการใช้ชีวิตและแนวคิดของคนรวยก่อน ว่าเขามีหลักอะไร มีอะไรบ้างที่เขาแตกต่างออกไปจากคนธรรมดา และนำมาปรับใช้กับตนเอง แต่ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบวิธีการมาเลย เพราะเรื่องพวกนี้ไม่มีใครที่จะได้ผลเหมือนกันอย่างแน่นอนครับ 5. ห้ามใช้เงินที่มีจนหมด เพราะบางคนมีความเชื่อแบบผิดๆว่าคนที่รวยคือคนที่ใช้จ่ายเงินได้อย่างไม่ขาดมือ ซึ่งเราขอแนะนำให้เปลี่ยนความคิดนี้เสียใหม่ เพราะถ้าเราเอาแต่ใช้เงินก็อาจจะหมดไปได้ แต่คนที่รู้จักหาเงินมาใช้ต่างหากเป็นคนที่รวยอย่างแท้จริง เพราะเขามีหนทางในการสร้างเงินด้วย ไม่ใช่ใช้เงินอย่างเดียว ดังนั้นหยุดใช้เงินเพื่อแสดงความร่ำรวยดีกว่า แล้วหันมาใช้จ่ายตามความเหมาะสมแทน ถ้าทำได้แบบนี้เพื่อนๆก็จะมีเงินเหลือใช้มากขึ้นอย่างแน่นอน 6. ฝันให้ไกลไปให้ถึง บางครั้งการฝันให้ไกลก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะยิ่งเราตั้งเป้าหมายไว้สูง ยิ่งเป็นการกระตุ้นให้เราพยายามมากขึ้นเท่านั้น 7. รู้ตนเอง การรู้ว่าทำไมเราถึงไม่รวย เป็นหนทางที่ดีในการแก้ไขตนเองอย่างตรงจุด เพื่อสร้างความร่ำรวย แต่ไม่ใช่การเอาแต่โทษสิ่งนั้นสิ่งนี้ว่าเป็นสาเหตุของปัญหา โดยที่ไม่ยอมแก้ไขอะไรเลย เพราะถ้าสาเหตุมันยังอยู่ ผลของมันก็จะตามมาเรื่อยๆ ดังนั้นแทนที่จะเอาเวลาไปโทษว่าทำไมถึงไม่รวย ควรเอาเวลาไปแก้ไขมันซะดีกว่า 8. ต้องกล้าลงทุน ต้องนำเงินที่มีอยู่ ไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้เอาไปลงทุน เพื่อแสวงหาผลกำไรและนำเงินกลับมาให้เราตามความชอบและความถนัด อาจจะเป็นการนำไปลงทุนในหุ้นหรือซื้อกองทุนก็ได้ และนี่คือ 8 แนวคิดที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆนำลองไปปรับประยุกต์ให้เข้ากับตัวเองครับ และหวังว่ามันจะทำให้เพื่อนทุกคนรวยก่อนอายุ 40 ปีนะครับ จำไว้ให้แม่นว่าใครเริ่มก่อนได้เปรียบ และจะรอช้าไปทำไม เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ สำหรับใครที่ชอบในเรื่องราวของการเงินการลงทุน หรือแรงบันดาลใจในการออมเงิน ฝากกดติดตามช่อง The Money Trick ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ